ไอ้หนุ่ยกินถมเหมือนป๊อปอายนะ เออ กูนี่แหละป๊อปอายไทยแลนด์ ป๊อปอายเป็นแฟนโอลิฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมน ป๊อปอายเป็นแฟนโอลิฟเขากินผักขมแล้วดูมาดแมน ป๊อปอายไทยแลนด์เรากินใบท่อมบำรุงกำลังเอตลาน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 า
แม้ว่าใบกระท่อมจะมีการคลี่คลายในประเทศไทยไปพอสมควรแล้วก็ตามที แต่ในขณะเดียวกันการกินพืชชนิดดังกล่าวนั้น ก็ยังมีข้อจำกัดในเรื่องของผลของการกินอยู่พอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วหากรับประทานในปริมาณที่มากเกินไป ก็อาจส่งผลเสียต่อร่างกายก็เป็นได้ สำหรับข้อมูลดังกล่าวนี้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ได้มีการระบุว่ากระท่อมเป็นพืชสมุนไพรท้องถิ่นของประเทศไทย แต่เดิมนิยมบริโภคโดยเคี้ยวใบสด นำไปตำน้ำพริก ต้มเป็นน้ำชา และนำมาใช้เพื่อการสันทนาการต่างๆ เพราะเชื่อว่าสารออกฤทธิ์ในใบกระท่อมจะช่วยให้ตื่นตัว แก้ปวดและคลายกล้ามเนื้อ แต่ในปัจจุบันใบกระท่อมนั้นกลับมีความนิยมและวิธีการบริโภคที่เปลี่ยนไป เช่น นำไปทอด ย่างไฟ หรือนำไปผัดรวมกับอาหารอื่นๆ ซึ่งการทำดังกล่าวนั้นก็จะทำให้สารออกฤทธิ์ในใบกระท่อมถูกทำลายด้วยอุณหภูมิหรือสภาวะความเป็นกรดหรือความเปรี้ยว แต่ทั้งนี้ก็ยังไม่มีการศึกษาที่ชัดเจนถึงปริมาณของสารออกฤทธิ์ในใบกระท่อมที่ผ่านกรรมวิธีดังกล่าวต่อร่างกายครับ อย่างไรก็ตามการบริโภคใบกระท่อมที่มากเกินขนาดอาจทำให้เกิดผลเสียคร่าวๆได้ดังนี้ คลื่นไส้อาเจียน ชีพจรเต้นเร็วผิดปกติ กระสับกระส่าย ชัก ทำให้เกิดอาการเสื่องซึม หรือกดการหายใจ ทำให้เสพติด เมื่อใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานอาจส่งผลต่อยาบางประเภทที่กำลังรับประทานอยู่ได้ครับ ขณะเดียวกันนอกจากอาการดังที่กล่าวมาแล้วก็ต้องสังเกตอาการดังต่อไปนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งอาจเกิดมาจากการรับประทานใบกระท่อมที่เกินขนาดครับ และข้อควรระวังหากคุณรับประทานใบกระท่อมมากเกินไป หนึ่ง ชีพจรเต้นเร็วผิดปกติ หลังจากเคี้ยวใบกระท่อมไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาที จะเริ่มมีอาการเป็นสุขกระปรี้กระเปร่าไม่รู้สึกหิว ทำให้หัวใจทำงานสูบฉีดเลือดผิดปกติ สอง มีผิวหนังแดง เพราะร่างกายจะนำเลือดไปเลี้ยงที่ผิวหนังมากขึ้น สาม อาจส่งผลต่อยาบางประเภทที่กำลังรับประทานอยู่ สี่ คนที่เป็นโรคหัวใจห้ามรับประทานใบกระท่อม เพราะฤทธิ์ของใบกระท่อมจะทำให้ไม่เหนื่อยจนเป็นสาเหตุทำให้หัวใจหยุดทำงานได้โดยไม่รู้ตัว ห้า อาจทำให้เกิดการเสพติดได้ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้กล่าวว่ากระท่อมเป็นยาไม่ใช่อาหาร ฉะนั้นจึงไม่ควรกินเกินวันละห้าใบหรือใช้ปริมาณมากเกินกว่า สิบถึงยี่สิบห้า กรัม หากกินใบกระท่อมติดต่อกันเป็นระยะเวลานานจะทำให้เกิดอาการหลอน เคลิ้มฝัน มึนงง เหงื่อออก ทนต่อความหนาวไม่ได้ และเป็นสาเหตุของอาการนอนไม่หลับได้นั่นเองครับ เห็นไหมครับว่าอาหารทุกอย่างนั้นเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย หากคุณรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม